แล้วก็นี่ครับมีสติ๊กเกอร์ Rocco มาไงสวยงามฮะสวยงามผมบอกเลยว่าเครื่อง สองพันสี่ นะครับโอ้โหทั้งแรงนะครับทั้งประหยัดแน่นอนเลยนะครับซ้ายขวานะครับผมบอกเลยว่าโช้คนี่ไม่รั่วนะครับไม่แตกแน่นอนนะครับตรงนี้อ่าเห็นไหมผมมีโปรโมชั่นหนักๆจุกๆเลยแล้วก็ลดราคาท่านผู้ชมเลยหนักๆจุกๆหนักๆจุกๆ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตปาทาโร่นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับ วันนี้นะครับรถที่อยู่ด้านข้างของผมนะผมบอกเลยว่าเป็นรถกระบะยอดนิยมนะครับเป็นรถกระบะยอดนิยมเลยที่ทุกคนกำลังมองหาอยู่นั่นเลยวันนี้นะครับผมนำ TOYOTA REVO ROCCO นะครับ สองจุดสี่ G PRERUNNER นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า สีแดงนะครับสีแดงเลยจะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนนะครับมาเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่เห็นไหม ไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะแล้วก็มี daytime running มาให้ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมสวยๆกระจังหน้านะครับบอกเลยว่าเป็นกระจังหน้าสีเทานะครับท่านผู้ชมนะสีเทาเลยตัดกับสีดำเป็นไงสวยๆตรงนี้อ่าแล้วก็มีโลโก้ครับโลโก้โครเมียมนะครับตรงนี้ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวามีมาให้สวยๆตะแกรงนะครับตะแกรงในกันชนนะเพื่อระบายความร้อนนะครับตรงนี้เพื่อระบายความร้อนมีคิ้วนะครับคิ้วคาดฝากระโปรงหน้ามาด้วยนะครับเป็นสีดำนะครับตรงนี้อ่ารถชุดแต่ง Rocco นะครับชุดแต่ง Rocco จะเป็นสีดำหมดทั้งคันนะครับท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับทั้งสี่ด้านเป็นสีดำด้านหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นสีดำด้านหมดเลยล้อแม็กนี่ฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำนะครับท่านผู้ชมนะล้อแม็กสีดำนะจะมาด้วยขนาดยางนะครับสองหกห้านะครับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับท่านผู้ชมนะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดยางเป็นยางปีสองพันสิบเก้านะท่านผู้ชมนะยางปีสองพันสิบเก้านะครับดอกนี้ก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับพอใช้งานได้อยู่ตรงนี้อ่าพอใช้งานได้อยู่ เป็นรถ PRERUNNER นะครับรถ PRERUNNER มันก็ต้องมีบันไดข้างมาให้นะครับ มีบันไดข้างมาให้ตรงนี้นะครับมือเปิดนะครับมือเปิดทั้งสี่ด้านนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นอยู่ในชุดแต่งของ Rocco นะครับ คิ้วโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมคาดประตูเนี่ยครับรอบคันนะครับรอบคันเลยคิ้วกันศาสตร์ไม้ทั้งสี่ประตูเลยครับสี่บานเลยตรงนี้อ่ะฮะฝาครอบกระจกมองข้างนี่เป็นไงอ่ะสีดำตัดกับตัวรถเลยไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับตรงนี้นะ โลโก้ Hilux นี่เป็นไงโลโก้ Hilux อ่าครบครบนะครับผมเปิดแผงประตูมาครับ รถปี สองพันสิบเก้า เป็นไงอ่ะรถปี สองพันสิบเก้า นี่สภาพนะครับตรงนี้อ่าสวยๆเลยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับประตูนี่ประตูเดิมๆนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คเดิมๆนะครับเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดเลยตรงนี้อ่าเห็นไง สวยๆนะครับนะ แล้วก็มาดูนี่ครับอ่าอันนี้ครับอ่าเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คนะครับเดิมเดิมเดิมทุกจุดสวยๆนะครับตรงนี้อ่ะให้ดูไปแล้วเม็ดอาร์คไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูซอกครับดูซอก ซอกตรงประตูอ่าว่ามันมีการขันหรือเปล่านะครับนี่นี่ บางคนให้ดูแต่เม็ดอาร์คหรือว่าตรงกระดูกงูนะครับไม่ให้ดูตรงซอกครับนี่ฮะตรงซอกนี่คือว่าการโดนชนด้านซ้ายมาหรือเปล่านะด้านขวามาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดโดนชนมานะครับมันจะมีการแกะแก้มออกเลยครับตรงนี้ นี่ครับ ประตูนะครับเห็นไหม น็อตนี่กริบเลยไม่มีการถอดนะครับกรประตูนะครับกริบเลยอยู่ตำแหน่งเดิมไม่มีการถอดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยสวยงามจริงๆนะครับตรงนี้เห็นไหมนะครับประตูที่สองเหมือนกันนะครับผมเปิดมาแล้วเห็นไหม สวยแผงประตูนี่กริบนะครับกริบเลยกริบเลยตรงนี้เห็นไหมไม่มีรอยขีดข่วนประตูประตูเดิมนะครับประตูเดิมหมดเลยนะครับตรงนี้อ่ากรนะครับต่างๆเลยไหมเดิมๆไม่มีการขันนะครับอ่า ตรงนี้นะครับเห็นไอ้ตัวการ์ตูนนี้ไหมครับไอ้ตัวนี้คือตัวล็อกเด็กนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดเอาลงมาอย่างนี้นะครับลงมาตรงนี้เราไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้นะครับท่านผู้ชมนะป้องกันเด็กเปิดประตูนะครับตรงนี้นะ เราดูนี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คเหมือนเดิมเห็นไหมผมแกะนะ แกะอย่างนี้เลยเห็นไหมสวยนะฮะอ่าเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีการทำสีนะครับตรงนี้เห็นไหม สวยงามฮะ เอาง่ายว่าอันนี้มันเป็นสีพิเศษนะครับคือว่าแดงมุกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแดงมุก ถ้าเกิดทำสีไปนะสีมันจะเพี้ยนนะครับท่านผู้ชมนะเราก็เลยไม่ทำดีกว่านะครับตรงนี้อ่าฮะให้มันเป็นสีเดิมๆนะคงความเป็นเอกลักษณ์เลยตรงนี้นะครับอ่า ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับลืมบอกท่านผู้ชมไปนะตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นระบบดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังนะจะเป็นดำนะครับคู่หลังเป็นดำนะครับไม่ใช่ดิสเบรกคู่หลังเป็นดำเลยอย่างนี้ คัสทรงคัสซีสวยนะครับคัสทรงคัสซีสวยตรงนี้ผมบอกเลยว่าอ่าสวยๆนะครับนี่อ่า นี่ครับท่านผู้ชมนะจุดสังเกตมันจะมีอยู่สองจุดนะครับการอ่านแผ่นเพจกับอ่านเลขคัสซีนะครับเราสามารถอ่านเลขคัสซีตรงแผ่นเพจได้หรือเราสามารถอ่านเลขคัสซีจากคัสซีหลังขวาได้นะครับนี่ครับ เลขคัสซีหลังขวาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเลขคัสซีหลังขวาเห็นไหมอ่าเลขคัสซีหลังขวาจะเป็น เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี นะครับ เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี บี แปด ดี ดี แปดศูนย์หนึ่งนะครับแปดศูนย์หนึ่งนะครับสามห้าหนึ่งนะครับ สามห้าสองอ่ะ นี่ครับคือการอ่านเลขคัสซีครับมันจะตรงกันตรงนี้เลยครับตรงกับสำเนารถเลยตรงนี้อ้าวอันนี้เป็นหนึ่งขั้นตอนนะครับการอ่านเลขคัสซีครับ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านท้ายครับอ่าจะมีกันชนนะครับกันชนหลังนี่เป็นชุดแต่งของ Rocco เลยสวยๆเห็นไหม สวยๆเลยตรงนี้อ่ะมันจะเป็นสีเทานะครับ ตรงนี้ซ้ายขวานี่เป็นสีเทาแล้วตรงเนื้อพลาสติกนี่เป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหมมีกล้องมองหลังมาให้นะครับกล้องมองหลังมาให้ตรงนี้โอ้โหสวยสวย ไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับชิ้นเดียวก็ติดกับตัวถังนะครับท่านผู้ชมนะชิ้นเดียวติดกับตัวถังไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับโลโก้ต่างๆมีครบนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับมีครบเลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับตรงนี้ฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลย Rocco ของเขาครับจะมีชุดแต่งนี่ไหมชุดแต่ง roll bar นะครับ roll bar นี่เป็น roll bar สีเทานะครับสีเทา metallic นี่นะครับอ่าให้นะครับเสริมความหล่อมาเลยตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับมีสติกเกอร์ Rocco มาไงสวยงามฮะสวยงาม ยางอารมณ์อะไหล่ครบนะครับมีครบเลยนะครับยางอารมณ์อะไหล่ครบเลยตรงนี้อ่า สวยงามสวยงามนะครับผมบอกเลยนะตรงนี้ อ่าเปิดแผงประตูเหมือนกันนะครับให้ดูทริคในการดูรถก่อนแผงประตูกิฟนะครับแผงประตูกิฟอ่า เม็ดอาร์คนี่ครับสวยครับเรียงเม็ดทุกจุดนะครับเรียงเม็ดทุกจุดเลยเห็นไหม ผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับใครที่ซื้อรถกับผมไปนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยเซลอาร์ตขายให้รถไปแล้วนะครับเซลอาร์ตจะทิ้งไว้กลางทางครับรถเกิดอุบัติเหตุมาหรือว่าท่านผู้ชมเอารถไปแล้วรถไปเกิดอุบัติเหตุมาหรือว่ารถท่านผู้ชมเอาไปใช้แล้วงานแล้วเกิดมีปัญหานะครับกลัวว่าเซลอาร์ตจะไม่ดูแลนะครับไม่ไม่ครับเซลอาร์ตนะมีบริการหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลนะรับประกันนะครับชิ้นส่วนอะไหล่นะครับสำคัญเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสามรายการนะครับท่านผู้ชมนะแล้วอย่างคันนี้นะครับผมรับประกันศูนย์โตโยต้าให้ด้วยอีกหนึ่งปีหนึ่งหมื่นโล อ่าตรงนี้อ่ะ เปิดมาเลยครับแผงประตูที่สวยๆกริบนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับตรงนี้เห็นไหม อ่ามาดูนี่ อ่ะ สวยนะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยตรงนี้ อ่าผมบอกเลยว่าเครื่อง สองพันสี่ นะครับโอ้โหทั้งแรงนะครับทั้งประหยัดแน่นอนเลยนะครับประหยัดเพราะอะไรเพราะมันเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Fortuner นะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นเครื่องตัวเดียว Fortuner ตัวใหม่เลยโฉมปัจจุบันนี้เลย สองจุดสี่ หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี เนี่ยก็มาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับเครื่อง สองจุดแปด จะมาด้วยแรงม้าสองร้อยห้าแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะมันก็แรงม้ากับซีซีมันก็จะแตกต่างอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วนะครับดูรอบคันแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับดูใต้ฝาโปรงหน้านะครับว่าเฮ้ยผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วครับเฮ้ยหัวน็อตมันจะมีคันขันไหมเออ mark ต่างๆ mark เดิมทุกจุดไหมไปดูกันเลยไปครับท่านผู้ชมนะผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับเรามาดูชิ้นส่วนนะครับดูชิ้นส่วนเลยหัวน็อตเริ่มจากหัวน็อตนะครับรถเดิมนะครับไม่มีการขันนะไม่มีการขันน็อตเลยเห็นไหม สวยๆน็อตไฟต่างๆนะครับนะฮะยังไม่มีการแกะเพื่อเอาไปล้างเลยครับสวยๆเดิมๆฝาโปรงนี้ครับเดิมๆเลยครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับตรงนี้แล้วก็ mark ต่างๆที่ติดมากับโรงงานนะครับนะท่อยางชิ้นส่วนอะไหล่นะครับเป็นอะไหล่เดิมๆนะครับนะมันมีแต้ม mark มาจากโรงงานหมดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมสวยๆครับผมบอกเลยคันนี้มันรถเดิมนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยดัดแปลงมานะครับไม่เคยดัดแปลงนะครับนี่ฮะหม้อกงหม้อกรองอากาศอยู่ครบนะคานนะคานเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับคานเดิมคานเดิมดูยังไงนี่ครับ R R L นะครับเหมือนทุกๆคลิปที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนะสังเกตง่ายๆครับ R นะครับ L เล็บซ้ายไหลขวานะครับตรงนี้ก็คือง่ายๆครับตรงนี้เห็นไหมถ้าเกิดเปลี่ยนคานมานะครับอ่ามันจะไม่มีคำว่า R ไม่มีคำว่า L ซ้ายขวาให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนตรงนี้นะครับอ่านะนะหัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยเป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะตรงนี้ท่อโครงท่อแคทยังอยู่นะครับท่อแคทยังอยู่เห็นไหมยังไม่มีการตัดแคทนะครับท่านผู้ชมยังไม่มีการตัดแคทเลยตรงนี้เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูในห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องโดยสารนะครับว่าเข้าไปแล้วเฮ้ย Toyota REVO สองจุดสี่ G PRERUNNER เนี่ยมันจะมี option อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปครับท่านผู้ชมนะผมเปิดประตูมาแล้วครับภายในห้องโดยสารของ TOYOTA REVO ROCCO คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าภายในของเขาเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำแน่นๆเลยตัดด้วยด้ายขาวนะครับหรือว่าด้ายเทานะครับตรงนี้นะฮะเบาะนะครับผมบอกเลยว่าเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับท่านผู้ชมนะเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับปรับนี้ได้นะครับพนักพิงได้นะครับแต่เบาะของคนนั่งข้างนะครับจะเป็น manual นะครับจะเป็น manual เลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเราขึ้นไปดูนะครับภายในรถเลยนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะครับสตาร์ทรถนะครับผมสตาร์ทรถนะให้ท่านผู้ชมฟังเสียงก่อนนะครับว่าเฮ้ยรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถ สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นรถเสียงเดิมๆนะครับเสียงเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะเสียงเดิมๆเลยตรงนี้นะครับอ่ะผมปิดประตูแล้วนะครับอ่าระบบแอร์นะครับท่านผู้ชมนะเราเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะแอร์ออโต้นี่เลยมาให้ท่านผู้ชมดูนี้ก่อนอย่างนี้อ่าหน้าจอนะครับหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับรู้สึกจะเป็นเก้านิ้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นหน้าจอ touch screen เก้านิ้วเลยตรงนี้อ่านะเรามาดูพวงมาลัยกันเลยดีกว่านะครับตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะครับพวงมาลัยก็จะมีนะครับ R S R S นะครับระบบ safety ตรงนี้นะครับนะ S R S นะครับอ่า multifunction นะครับ multifunction แล้วก็ traction control นะครับ traction control นี้เอาไว้ควบคุมนะครับตรงหน้าปัดของเรานี่เองนะครับตรงนี้เห็นไหมควบคุมตรงหน้าปัดของเรานี่เห็นไหมเราสามารถเลื่อนได้เห็นไหมเลื่อนได้จาก traction control ของเรานะครับเราจะกลับก็เหมือนกับเราเล่นโทรศัพท์เลยครับตรงนี้อ่ะเราสามารถตั้งค่าได้ครับเลื่อนไปเลยครับว่าจะให้อยู่ตรงไหนเห็นไหมตรงนี้อ่ะอ่าอย่างนี้ปึ๊บนะแล้วอีกอย่างนะครับรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใช้งานมาแค่ หกหมื่น นะครับ ห้าพันสามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานมาได้ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับรถปี สองพันสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามรถห้าปีนะครับถือว่าใช้งานปกตินะครับท่านผู้ชมนะ มาดูก้านต่างๆครับอันนี้ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ด้านขวานะครับด้านขวาผมจะเป็นก้านพวกก้านสวิตช์ต่างๆนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนะครับไฟระบบไฟนะครับจะเป็นไฟออโต้นะครับเปิดปิดโดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้นะครับจะเปิดปิดอัตโนมัติเลยตรงนี้อ่ะฮะอ่าแล้วก็นะครับอ่าเรามาดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ ตรงนี้ครับช่องเก็บของต่างๆมันก็จะมี cool box ให้นะครับช่องเก็บความเย็นเหมือนกันนะครับมีมาให้เหมือน Fortuner เลยตรงนี้แล้วมาดูตรงนี้นะครับอ่าดูตรงนี้ตรงนี้นะครับก็จะมีพวกคู่มือนะครับคู่มือการใช้งานของรถคันนี้ครับจะมีคู่มือถุงลมนิรภัย เอ บี เอส นะครับตรงนี้นะแล้วตรงนี้ก็จะมีคู่มือรับประกันคุณภาพรถยนต์นะครับตรงนี้นะครับหรือว่า warranty booklet นะครับตรงนี้นะครับและตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้รถนะครับคู่มือการใช้รถนะครับคือว่าสมุดเล่มนี้มันจะอ่าเหมือนกับกล่อง อี ซี ยู อ่ะมันจะเป็นคล้ายๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่เข้าใจตรงไหนนะครับไอ้สมุดเล่มนี้มันเก็บความรู้นะครับเก็บความรู้เก็บ จุดต่างๆครับที่เราไม่รู้ไว้ในเล่มนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถเปิดอ่านจากในนี้ได้เลยหรือไม่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วท่านผู้ชมสามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยตรงนี้มันทำยังไงอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อสะดวกสบายนะครับตรงนี้นะเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับเรามาดูสำเนารถกันดีกว่านะครับอ่าเป็นไงล่ะรถคันนี้นะครับเลขคัสซีตรงนะครับเลขเครื่องตรงนะครับตอนที่ผมบอกไปนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับออกป้ายแดงนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำเลยนะครับว่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่วันนี้นะครับแต่วันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นหนักๆจุกๆเลยแล้วก็ลดราคาท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวเราไปฟังราคากันตอนท้ายคลิปนะตอนท้ายคลิปดีกว่านะครับตรงนี้อ่าเป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะตัวนี้เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตามที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะครับแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ลำดับที่สี่เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับมันคืออะไรที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับอันเนี้ย ลำดับที่สี่คือ BIGCAR นะครับคือ BIGCAR นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่มาที่ไปมันมาเป็นมาอย่างไรนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ อ่ะ ดูครับหน้าสิบหกก่อนนะครับหน้าสิบหกอ่ะ ท่านผู้ชมนะครับว่าเฮ้ยออกรถสี่ประตูไปแล้วเฮ้ย มันจะต่อภาษีแพงไม่แพงครับท่านผู้ชมนะไม่แพงครับ ต่อแค่ สามพันสามร้อยแปด บาทนะครับจุดศูนย์ห้าสตางค์นะครับแล้วภาษีรถคันนี้ก็จะขายทีนะวันที่สิบสามมกราคมปีหกเจ็ดนะครับเหลืออีกตั้งยาวอีกครึ่งปีได้นะครับตรงนี้นะตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบได้เลยตรงนี้อ่าเป็นไงตรงนี้นะครับนี่ครับอ่าเรามาคุยเรื่องรถต่อนะครับนี่ครับผ้าหลังคานะครับผ้าหลังคานี่กริบเลยนะครับเพราะภายในสีดำนะครับผ้าหลังคาสวยๆไม่เป็นขุยนะครับนะม่านบังแดดนะครับเห็นไหมม่านบังแดดมีกระจกนะครับตรงนี้อ้าวโหสวยๆเลยตรงนี้กล่องเก็บแว่นสีดำนะครับมีไฟอ่านแผนที่นะครับติดครบทุกดวงไปไงสวยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อือ สวยอะสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็มีพนักเท้าแขนมีมาให้นะครับ ช่องเก็บของขนาดใหญ่มีมาให้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมช่องเก็บเศษลงเศษเหรียญนะที่วางกงวางแก้วมีมาให้อ่าที่วางแก้วก็มีซ้ายขวานะครับทุกผู้ชมนะซ้ายขวาเลยตรงนี้เห็นไหม นี่ซ้ายขวาเลยตรงนี้เห็นไหม อ่าฮะตรงนี้ ระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะครับตรงนี้นะ แล้วก็มีลำโพงทั้งหมดหกจุดนะครับ แผงประตูคู่หน้านะครับ แผงประตูคู่หลังแล้วก็ tweeter สองจุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็ง่ายๆครับ กระจกก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเลยตรงนี้ครับปรับเข้าปรับออกนะครับ ปรับเลนกระจกก็ปรับเป็นปรับไฟฟ้านะครับนะฮะ ปรับไฟฟ้าหมดทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ โอ้โห สวยสวยนี่ครับเหลือบไปเห็นนะครับ มีช่องเสียบ power outlet มาอีกสองช่องนะครับ ตรงนี้นะครับสองช่องเลย อ่านะ สองช่องเลยนะครับ ตรงนี้ อ่าฮะ อืม นี่ผมเหลือบไปเห็นนะ ตัวนี้มันสามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ จากพวงมาลัยได้ด้วยนะ การรับสายวางสายจากพวงมาลัยคืออะไร เราต้องปล่อยบลูทูธนะครับ เข้าเครื่องเล่นนี่ครับ อ่า มันก็จะเชื่อมกับเครื่องเล่น แล้วก็สามารถรับสายวางสายจากโทรศัพท์ได้ตรงนี้ อ่าฮะ เป็นไงล่ะ ห้องโดยสารแถวที่หนึ่งก็ออปชั่นออปชั่นก็พอสมควรนะครับ เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารแถวที่สองนะครับ ว่าเข้าไปแล้วนะครับ มันจะรู้สึกอย่างไร เข้าไปแล้วมันจะรู้สึกอึดอัดไหมไปรับชมกัน ห้องโดยสารแถวที่สองนะครับ ผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ารู้สึกดีเพราะอะไรหนึ่งมีแอร์ มีตู้แอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับอ่าไม่ต้องกลัวร้อนเลย เปรียบเสมือนถ้าเกิดเราอยู่ในรถ พี พี วี นะครับ มันก็จะมีแอร์แถวที่สองครับ แต่ตัวนี้มีตู้แอร์แถวที่สองด้วยนะภายในห้องโดยสารแถวที่สองนี่มีอะไรบ้าง พนักเท้าแขนมีมาให้ช่องวางแก้วมีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ที่แขวนของต่างๆ มีมาให้เลยครับ มือจับนะครับ มือจับตรงนี้มีมาให้ มือจับขึ้นลงนะครับ มือจับขึ้นลงรถนะครับ ห้องโดยสารแถวที่สองครับ มีมาให้เพื่ออะไรขึ้นลงจะได้สะดวกสบายนะ เพื่อเราจับนี่ครับ มือมือจับตรงนี้นะเวลาเราขึ้นก็จะได้สะดวกสบาย แล้วก็มีนะครับช่อง แขวนนะครับอ่าตะขอแขวนของต่างๆ มีมาครบนะครับ ช่องเก็บเอกสารมีมาครบนะครับอ่าพนักรับแขนมีมาให้ตรงนี้นะครับอ่าช่องวางแก้วก็มีมาให้นะครับตรงนี้ เอาง่ายว่าสะดวกสบายนะครับ ครบนะครับ ครบครันเลย เอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหานะครับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะผมแนะนำเป็น TOYOTA REVO ROCCO สองจุดสี่ G PRERUNNER ปี สองพันสิบเก้า สีแดงคันนี้เลยนะครับนะ ผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว รถมันสมบูรณ์ทุกจุด เป็นไงล่ะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูช่วงล่างนะครับ ไปดูช่วงล่างกันเลย ว่าเฮ้ยช่วงล่างคันนี้มันจะดีขนาดไหน ไปดูช่วงล่างแล้วก็ไปทดลองขับรถไปครับท่านผู้ชมนะ ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทดลองขับรถนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะดูใต้ท้องรถก่อนนะว่าเฮ้ยรถคันนี้นะครับ ช่วงล่างมันจะเป็นยังไง ช่วงล่างบูชปีกนก โช้คมันจะแตกมันจะรั่วจะซึมไหมไปดูกันนี่ครับ อ่า นี่ครับสังเกตจากโช้คหลังนะครับ โช้คหลังนี่เป็นโช้คเดิมๆเลยมะอันนี้ครับไม่แตกไม่รั่วนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดรั่วเนี่ยผมรั่วมาเนี่ยคราบน้ำมันก็จะติดมานะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะซ้ายขวานะครับ ผมบอกเลยว่าโช้คนี่ไม่รั่วนะครับ ไม่แตกแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่าเห็นไหมอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่าฮะแล้วก็พวกบูทหูแหนบต่างๆนี่ครับ ไม่สึกนะครับ ไม่ขาดแน่นอนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอันนี้ตรงหูแหนบมันจะมีบูทด้วยนะครับ ตรงนี้อ่าฮะ แล้วมา ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยพวกบูทปีกนกนะครับบูทปีกนกซ้ายขวาต่างๆนะครับ อ่าดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดมันแตกครับ มันจะมีจาระบีครับออกมาซึมมาอย่างนี้ครับ แต่นี่มันอยู่ในระดับที่ปกติอ่ะง่ายๆครับ อยู่ในระดับที่ปกติเลยครับ ไม่มีการแตกไม่มีการรั่วไม่มีการซึมนะครับ โช้คก็เหมือนกันครับ โช้คนี่ก็เป็นโช้คเดิมๆนะครับ standard นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่รั่วไม่ซึมเหมือนกันนะครับ อ่า ตรงนี้ อ่ะนี่ครับของพวก Rocco ครับก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงหน้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้นะชุดเหล็กกันโคลงหน้านี่ก็ผมก็บอกเลยว่าไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ไหมอ่ะนี่ฮะด้านขวามานะฮะมาดูด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายเหมือนกันเลยนะครับ มันก็จะมีบูชปีกนกต่างๆครับอ่าเห็นไหมซ้ายขวามีตรงเนี้ยอ่าถ้าเกิดว่าบูชมันแตกนะครับ มันฉีกขาดนะครับ ตรงเนี้ยมันจระบีมันก็จะออกมานะครับทำให้รู้รู้ว่าเฮ้ยบูชปีกนกมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ตรงนี้อ่าโช้คก็เหมือนเดิมนะครับโช้คนี่ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็ลูกหมากกันโคลงหน้านี่ก็เหมือนเดิมเหมือนกันครับ ไม่รั่วไม่ซึมเหมือนกันนี่ฮะอ่าแล้วที่สำคัญนะครับ อ่ายางหุ้มเพลานะครับ ตรงนี้อ่ายางหุ้มเพลานี้ก็ไม่ขาดนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันครับ ไม่ขาดไม่รั่วไม่ซึมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมช่วงล่างดูกันไปแล้วนะครับ ช่วงล่างดูกันไปแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะ ไปทดลองขับรถเลยเฮ้ยเซลอาร์ตให้ดูช่วงล่างแล้ว มันไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่เยิ้มแต่เวลาการขับขี่อ่ะมันจะเป็นอย่างไร ไปทดลองขับรถกันเลยไป ไปหลังจากที่เราดูช่วงล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทดลองขับรถเลยว่า เฮ้ยเครื่องเกียร์ช่วงล่าง มันจะดีขนาดไหน มันจะเหมาะสมกับที่มันเป็นรถปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่า ไปทดลองขับรถเลยนะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี้มันสามารถปรับขึ้นลงเข้าออกได้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้อ่ะขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ ขึ้นลงได้เข้าออกอย่างนี้ได้นะครับ เข้าออกได้นะครับอ่ะแล้วพอเราตั้งให้เสร็จเราก็ล็อก พวงมาลัยให้แน่นนะครับ แล้วก็ไปทดลองขับรถกันเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ บอกเลยคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ standard เลยนะ ไม่ได้มีการปรับแต่งนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่มีการปรับแต่ง ช่วงล่างนี่ผมผมบอกเลยว่าเฮ้ยช่วงล่างมันดีอ่ะ มันก็สมอะสมกับที่ผมให้ท่านผู้ชมดูอ่ะขึ้นหงขึ้นน้อยให้ท่านผู้ชมดูแล้วอ่ะดูเกียร์นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้มันเป็นร้อยห้าสิบแรงม้านะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่าเครื่องเกียร์นะครับอ่าเปลี่ยนปกตินะครับช่วงล่างนะครับเลี้ยวนี่ไม่ดังนะครับตกหลุมไม่ดังนะครับเพราะว่าช่วงล่างมันสมบูรณ์นะครับอ่าตามที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะตรงนี้อ่า เป็นไงล่ะเดี๋ยวผมชูดให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะครับนะ ว่ารถมัน เครื่องเกียร์มันปกตินะครับเกียร์มันไม่กระตุกครับผมนะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับเกียร์ปกตินะครับ เปลี่ยนตามรอบครับผมนะครับเปลี่ยนตามรอบเลย ฮะ ยังไงล่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะพร้อมใช้งานสมบูรณ์สุดๆนะก่อนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับและโปรโมชั่นว่าวันนี้ผมมีโปรโมชั่นอะไรมาให้ท่านผู้ชมบ้าง เราไปฟังราคากันดีกว่าไป เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมโอ้โหรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถมันพร้อมใช้เลยอ่ะมันพร้อมใช้เลยช่วงล่างดีนะครับขึ้นลงขึ้นน้อยท่านผู้ชมดูแล้วครับว่าช่วงล่างมันดีมันไม่แตกไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึมเครื่องเกียร์นะครับผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนทุกจังหวะนะครับไม่มีการกระตุกนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันพร้อมใช้งานนะครับใครที่สนใจ TOYOTA REVO สองจุดสี่ นะครับ G PRERUNNER คันนี้นะคันนี้เป็นโฉม Rocco นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับรีบติดต่อผมเลยนะครับรีบติดต่อผมเลยนะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ผมขายแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับย้ำว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่ออกรถเดือนนี้นะครับใครที่ออกรถเดือนนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับอ่าดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตลอดอายุสัญญานะครับย้ำนะครับการออกรถโดยการใช้บัตรประชาชนใบเดียวลูกค้าต้องมีเครดิต เกิน สิบสอง เดือนนะครับเกิน สิบสอง เดือนแล้วก็ลูกค้าที่อยากจะได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปีลูกค้าก็ต้องมีเครดิตเกิน สิบสอง เดือนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะหางานถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเครดิตเกิน สิบสอง เดือนนะครับรีบมาหาผมเลยนะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่มีเครดิตอะไรก็รีบมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมดันเต็มให้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าเอ้ยคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.